Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
อัลอาฮดุลลซีบัยนะนาวะบัยนะฮุมุศศอลาฮ์ฟะมันตะรกฮาฟะกัดกะฟรนบีบอกว่าใครที่ทิ้งละหมาดเท่ากับกุฟรเท่ากับปฏิเสธศรัทธา เพราะอะไรอะครับ เพราะเราเข้าใจว่าเรามีพระเจ้า พระเจ้าแสดงเดชานุภาพของพระองค์ต่อเราเพื่อให้เราเนี่ยเคารพสักการะต่อพระองค์ เราต้องแสดงความเป็นเบาความเป็นผู้สวามิภักดิ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยอะไรครับด้วยความเชื่ออย่างเดียวหรือเชื่อว่ามีอัลลอฮ์อย่างเดียวมันจะพอหรือ และทีนี้เมื่ออัลลอฮ์มีคำสั่งสอนว่าให้ทำแบบนั้นทำแบบนี้และเราไม่ปฏิบัตินะครับ ก็เท่ากับเรามีเจ้านายจ้างเราให้ทำนู่นทำนี่แต่เราไม่ปฏิบัติตามคำสั่งหรือไม่ปฏิบัติตามสัญญาว่าจ้างนะครับที่เรามีต่อเขาเช่นเดียวกันนะครับอัลลอฮ์สร้างพวกเราขึ้นมาอัลลอฮ์ให้เรามีชีวิตขึ้นมาอัลลอฮ์ให้มีตัวตนมีหน้าที่ในโลกใบนี้ในการสวามิภักดิ์ต่อพระองค์พี่น้องเคยเดือดร้อนแล้วก็ยกมือขอดุอาต่ออัลลอฮ์ไหม แล้วรู้สึกว่าอัลลอฮ์ได้ยินเราไหมถ้าเราไม่ละหมาดถ้าเราไม่กราบไม่สุญูดไม่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และยกมือขอดุอาต่อพระองค์แล้วพระองค์จะตอบรับหรือละหมาดเนี่ยจะเป็นการยืนยันทุกเวลาช่วงเวลาในชีวิตของเราโอ้อัลลอฮ์ข้าพเจ้านี่คือบ่าวของอัลลอฮ์นะ มาขอยืนยันที่นี่ขณะที่ยืนขณะที่รุกูอขณะที่สุญูดมาขอยืนยันว่าข้าพเจ้าจะพยายามปฏิบัติตามสัตยาบันจะพยายามปฏิบัติให้วิถีชีวิตทั้งหลายเนี่ยจะต้องอยู่ในกรอบของพระองค์เวลาสุญูดขอดุอาต่ออัลลอฮ์ขอเพราะอะไรครับ ขอเพราะเราสนิทสนมกับอัลลอฮ์เราขอเพราะเราถึงเวลาละหมาดเนี่ยอัลลอฮ์เรียกเราเราก็มาเราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนดีของอัลลอฮ์เป็นคนที่ไม่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์อิบาดะห์เป็นเรื่องสำคัญนะครับบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งหลายเนี่ยก็เห็นลูกหลานเขาไม่ละหมาดก็เพิกเฉยซึ่งเรื่องนี้อาจจะเป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้คนหลายคนเนี่ยตกเข้านรกก็ได้นะครับ